เราก็จะมาไอ้นั่นไต่แรงกันนะครับ ผมอยู่แรงอะไรอ่ะ ผมอยู่แรงโปนะครับ หรือเพื่อนเขาเรียกกันว่าแพทกันนั่นแหละ ผมจะไต่ขึ้นแรง สีม่วงหรือแรง master ให้ได้นะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่ ไปดูกันเลย มานะครับ ตอนนี้เราก็แอบไปปรับปุ่มมานิดหน่อยนะครับ <laughs> เพื่อให้คนดูนั้นได้ดูดีขึ้น หรือ ผมอาจจะกากลง <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่เคยไอ้นั่นปรับปรุงแบบนี้ เฮ้ยเขามีเอเลี่ยนด้วย คือเขาเอามาจากไหนอ่ะ ไม่ทันได้ดูอัปเดตที่อัปเดตที่แล้วอ่ะที่เป็นเอเลี่ยน ใช่หรือเปล่าอ่ะ มามาเปลี่ยน loadout เป็น loadout อะไร เป็นอันนี้ละกัน โอเคที โอ้โห snipe สองคนเลยเหรอครับเนี่ยเออเฮ้ย เออเฮ้ย ปุ่มยิงปุ่มปุ่มสไลด์อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถือว่าผมเล่นใน พี ซี นะฮะ ไปกัน จังหวะนี้ครับ โอ้ย โอ้ย หาปุ่มหาคนไม่เจอ ไม่ใช่สิหาคน หาปุ่มไม่เจอ
We've taken the lead. Changing mag, cover me.
เมื่อกี้เห็นคนมาแถวนี้แบบ
Changing mag.
อ่ะ
Target down.
ว่าแต่มันไม่ได้ฆ่ากันเลยหรือไงวะน่ะ หรือฆ่าแต่ผมไม่เห็น โอ้ย โอ้ย ระเบิด ปาไป
We've taken the lead. Down.
ใช้ปืนเคครับ ตรงนั้นก็ไม่มีเลยเหรอ ไม่ได้แล้วเราต้องไปลุยบ้างละ อะ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ต้องนิดนึง โอ้โห เมื่อกี้ผมพูดไปตั้งนาน ลืมตัดคลิป โอ้ยแต่เลย เมื่อกี้อุตส่าห์มีฉากฮ่าฮ่า
Heads up.
สรุป
Enemy U A V spotted.
โอ้ย ว่าแต่ศัตรูเนี่ยมันมีปัญหาล้าง ร้านการหา ก็พูดไม่ออก ศัตรูเนี่ยผมหาไม่เจอเลย
We've taken the lead.
หา จี พี เอส ยังหาไม่เจอคุณคิดดู แล้วมันหายไปไหนมามาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มไปแล้ว โอเคโอเค เราวันนี้นะครับเราจะมาไต่แรงถึงไหมไม่รู้นะครับ
Fight.
เพราะว่าเขาให้คะแนนเพิ่มจากการฆ่าด้วยนะ อันนี้ผมฆ่าใครแทบไม่ได้เลยนะ ได้ฆ่าได้จากแค่ระเบิดเท่านั้นน่ะ นะ ที่เปิดอันติมันไม่ค่อยมากัน ชนว่าหลบได้อีก
Objective complete.
โอ้กำลังจะโชว์โหดเลยหาปุ่มไม่เจออีก
Friendly Predator missile inbound.
อ่ะ อ่ะแล้วหยุดวิ่งเองด้วย ไปเดี๋ยวต้องไปปรับปุ่มอีกนะเนี่ย ไม่เจอคนที่วิ่งได้ง่ายขึ้น เพื่อนทำไมเองตาย <laughs> กำลัง โชว์ที่ โอเคตัดไปตาต่อไปโอเคโอเคใกล้ขึ้น โอเคนะครับเริ่มแล้วเอาดัน ไม่ผมอยากเอาด่านนี้ผมไม่ชอบด่านเนี้ย เล่นไม่เป็นแฮะไม่ใช่เล่นยากเออ ย้ายมุมเล่นแป๊บ เปิดไฟด้วย โอเคโอเคโอเคพร้อมนะพร้อมนะ เรามาเล่นกัน มา
Hardpoint.
เฮ้ย เอ๊ะ
Hardpoint identified.
โอเคโอเครอบนี้ปุ่ม ปุ่มมันผมไปทำให้วิ่งง่ายขึ้นนะ แล้วก็มองเห็นง่ายขึ้นด้วย
Hardpoint lost. Contact with enemy.
อันนี้ผมได้หมดอะไรเนี่ยผมฝึกมาแค่หมดนะครับ
Hardpoint locked down.
เพราะว่าไต่อันดับแรง แบบอันนี้มันมีแค่ห้าหมวดเท่านั้น ผมก็เลยเลือกมาให้หมดเลย เฮ้ยตรงนี้ที่แคมป์เหรอ อืม
Hostiles have a hardpoint.
สวยก็สวยสิครับ
U A V online.
สวยก็สวยสิครับ สวยเลยสวยเลยสวยเลย อยากรู้ว่าถ้าขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ด้วย โอ้ แต่มันก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
Hostiles have captured the hard point.
เอ้ย ขอนะ
Hard point identified. Capture the objective.
ผมเพิ่งมาได้ตอนเขาหมดเวลาพอดีอ่ะ เฮ้ยไม่มีปุ่มมันเล่นยากจัง
Hardpoint lost.
ปุ่มแบบนี้มันเล่นได้จริงไหม ไม่ได้ด้วย
Lost the lead.
ช่างมันเลิกบ่นเราไปเล่นกัน
Hardpoint contested.
ผมเริ่มขี้เกียจเล่นผมเริ่ม ขี้เกียจเล่นไอ้ปืนนี่แล้ว ไม่ไม่ไม่แต่เราต้องฟาร์มเวลไง เราจะได้ไม่เสียแป้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ่ม กระโดดอยู่ไหนอะ
Enemy U A V spotted. Hardpoint contested.
เอาเอา เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว อุ้ยความโลภความโลภครอบงำ
U A V online.
<laughs>
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
เดี๋ยว
Hardpoint identified. Capture, capture
ผมยังจะถามเลยว่าใครเข้ามา
the objective. Hostiles have the hard point.
เจอ ถล่มเละแน่
Hardpoint is ours. Heads up, team. Enemy U A V spotted. Hardpoint lost.
โอ้สกัดดาวรุ่งผมอีกอะโอ้โหเขานี่ เขานี่สกัดดาวรุ่งเก่งจริงๆ ผม อื้อหือเคนายก็มา มีคนเรียกสกัดดาวรุ่ง
Enemy U A V spotted. Lost the lead.
ผมไม่มีทางรู้กระสุนที่เหลืออยู่
Be advised,
แต่ที่ผมรู้ตอน
Predator missile inbound. U A V online.
ทางนี้โคตรเยอะ เราต้องใจเย็นๆใช่ไหม เราต้องใจเย็น
Hardpoint locked down.
เอ้ย จะชนะหรือเราจะแพ้เนี่ย ชอบเล่น
Hardpoint contested.
แล้วทำไมเขาปาดแต่ผมอ่ะ เขาปาดแต่ผม
Hardpoint identified. Capture the objective.
เขาไม่เห็นปาดคนอื่นบ้างเลย
Hostiles have captured the hardpoint.
โอเค ไม่บ่นแล้วก็ได้ หาปุ่มกระโดดไม่เจอ
Lost the lead.
ใครจะทนก็ทนไปเลยครับ ผมไม่ทนแล้วถล่มยับเลย A C M
Ay, bakla.
U A V spotted.
เพื่อนเปิดไมค์อีก โอ้ย
Ha?
เอาเข้าไป
Capture.
เพื่อนเขาปกตินะครับ ปกติ แหละ
Hardpoint is ours. Hostile
Ito pala gamit eh.
ประเทศอะไรครับ
U A V spotted.
Sino nandito?
U A V online.
ประเทศอะไรครับ
Hardpoint contested.
ผมไม่ได้เปิดไมค์นะอันเนี้ย
Let me see us daw. Let me see.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เรามาคนละท้องถิ่นกันหน่อยมั้งหรือฟังไม่รู้เรื่อง
thirteen over nineteen. Letra.
ผมไม่ได้เปิดไมค์จริงๆนะหมายถึงไมค์ในเกมอะ
We lost the lead.
นี่ดีกว่านึกว่าศพอย่าบ้าเอ้
Ano nangyari sa'yo?
ย เพื่อนก็เปิดไมค์แหลก
Ito ay.
แหลกก็แหลกแบบ
Galing mo ah.
นิกสัน
Joke lang.
Hardpoint hardpoint lost.
โอเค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 ผมไม่ควรผมไม่ควรใช้ปืนนี้ผมควรใช้ปืนที่กวนๆหน่อย
Capture the objective.
คือไม่ได้มันกวนมาผมขอกวนกลับ
Hostiles have captured the hardpoint.
Ulit tapos. Oy!
นั่งนี้สอนให้รู้ว่าเล่นปืนไม่เจริญพอ
Hardpoint is ours.
ในเมื่อเราเล่นในเมื่อเราเล่นปืนแล้วเราไม่เจริญพอและหลังจากนั้นนะครับ พอเราเล่นปืนแล้วเราไม่เจริญพอเราก็ใช้มีดไปเลยถึงแม้จะไม่ใช่มีดบินแต่ผมก็ยัง
Babae pa yun, boy?
ไอ้ผมไม่ลงให้มันนะ
Locked down.
Hallelujah!
Online.
เฮ้ยมันหัวร้องคือแค่โอ้โห
Boom, patay.
ตาย
Yupi!
ผมมาตาย อย่างน้อยมันก็นับเจ็ดสิบเจ็ดแล้ววะ
Kaya Malapit na kaming matalo.
Hardpoint contested.
รู้ไหมว่าผมปวดหัวกับเพื่อนขนาดไหนขนาดนี้แหละครับ เอ้ย
Hostiles have the hard point.
นี่ครับคือด่านที่เราจะ โอ้ย ตายแล้วคนหนึ่งเจออีกคนหนึ่งอีก ผมเปลี่ยนปืนแล้วไปกวน ผมแพ้สองตาติดเลย เอ๊ะ หรือตาที่เราชนะ ช่างมัน โอ้ย ใจร้ายกันหมดเลยอ่ะ โอ้ย เสียดายก็ใจร้ายกัน โอ้ยอยากเล่นด่านเคส แต่ผมเล่นด่านที่ตัวเองไม่ค่อยได้เล่นหรือไม่ได้เล่นเลยด้วย เอ้ย มี Grandmaster หรือเปล่าหรือ rank Master ธรรมดาครับ ใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อย คอมเมนต์มาเอานะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านในคลิปหน้า ไหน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  โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
Hardpoint identified.
โอ้ย พอสุ่มแล้วก็ได้แต่เนี่ย โอ้โห หมดเนี่ย
Enemy Tango down. Hostiles have the hardpoint.
มามามา เอาปรับปุ่มกลางรายการไป โอ้ ผมตายยัง <laughs>
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
เคสทะลวงบ้าน อ่าเปลี่ยนไม่ได้นะอยากใช้เคสทะลวงบ้าน ใส่อะไรนะ perk เอฟ เอ็ม จี ใช่ปะ หรือ
Hardpoint is ours.
หรือเอฟ เอ็ม อะไร
Lost the lead.
นั่นแหละเจาะทะลวงเข้าสู่ขั้นสุดยอดอ่ะ
Hardpoint contested.
เออ นั่นแหละ แล้วผมก็ไล่ระเบิดเลย ร้อยห้าสิบนัดน่าจะสะใจดี ไม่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  ไม่ยอมให้แกได้ขี่ฟรีหรอก
Hardpoint identified. Capture the objective. Friendly Predator missile inbound.
พอผมมาถึงปุ๊บ
Hardpoint contested.
เปลี่ยนปั๊บ เอาเข้าไป
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
ลงแรงเดี้ยงเลยคุณเถอะ
Hardpoint lost. Hardpoint contested.
โอเค โอเค โอเค
Enemy in sight.
เฮ้ย มันแปลกจัง
Heads up. Enemy U A V spotted.
มันเล่นกันงี้เหรอ
Reloading.
โอเคอย่างนั้นก็ยังได้ตั้งคิว นี่นี่นี่เปลี่ยนทันแล้ว
Lost the lead.
โดนเล่นแน่ ถามว่าเล่นยังไงเหรอครับเซตแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ดูครับ อย่างแรกเราต้อง โอ้ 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 เขาเปลี่ยนแล้วมันเพิ่งมา อ่ะ
Capture the objective. U A V online.
เพราะงี้แหละครับผมถึงไม่ชอบ เอ๊ะทำยังไงดี เจาะทะลวงไปเลยขี้เกียจ เล่นดีๆโลกเล่นดีๆไอ้พวกนี้มันไม่จำ นี่ไงไม่จำจริงๆด้วย อ่าแลกด้วยชีวิตของตัวเองไปเลย ผมได้ อ๋อ
U A V online. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
แย่งกัน ขอให้มันเป็นไอ้นั่นน่ะบ้านสังกะสีบ้านไม้อะไรพวกเนี้ยเออ นั่นแหละผมชอบ
Hardpoint identified.
มาเยอะมายึดรอเลยน้องชาย ไม่ไม่รู้เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะผมเรียกหมด โอ้ย โอ้ย คะแนนได้เท่าไหร่เองเนี่ย ยิงตามเพื่อนไม่ทันเลย แต่เพื่อนสุดยอด เอาเข้าไป ผมสัมผัสได้ว่ามันจะบุกมาทางนี้ เราตายแล้ว
U A V online.
ข้อดีของการพกเอ่อเครื่องตรวจจับศัตรูมาเพราะว่าผมจะรู้ว่ามันจะบุกมาทางนี้
We've taken the lead.
ผมเห็นละผมเห็นแล้วผมยิงจ่อรอเลย
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
ผมยิงผมยิงจ่อเลย
Identified. Capture the objective. U A V online.
Contact with enemy.
Hardpoint is ours.
ผมพรางตัวได้
Target down.
เห็นไหมไม่มีใครเห็นผม
Flame not ready to deploy.
ผมใช้วิธีการนินจาแยกร่างมา <laughs> ถึงเวลาสนุกแล้ว ใครบุกมาเองเองจะเก่งขนาดไหนไม่สน เขา มีใครอยากกินคนย่างไหมครับ ร้าน ร้านเผาหมดไม่สนลูกใครครับ <laughs> ไม่ยึดแล้ว ไม่ยึดเราได้ไหม อยากไปไล่เผาคนน่ะ
Capture the objective.
อยากกินเนื้อคนเผาอ่ะ หวังว่าจะไม่มีใครว่าผมบ้านะ ผมแค่อยากให้ทุกคนตลกเอง ผมเผาเพื่อน ผมเผาเพื่อนได้ไหม ถ้าได้มันคือจะดี Amazing มาก โอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้เย่เราชนะแล้วสองตัวมาดู หรือแพ้ น่าจะแพ้สองตาแหละ เย่ชนะแล้ว
Contact with enemy! Changing mag! Cover me!
เออ ไปเลย ไม่รู้อ่ะ คมไปเลยเพื่อน โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอไต่แรงไว้แค่นี้นะครับ วันนี้ก็ขอบอกลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ